จากคลิปที่แล้วที่หมอล้างแผลและพบเศษกระดูกนิ้วของสีดอไข่ดำนั้นนะคะ พยายามดึงเศษกระดูกออกมาแล้ว แต่ก็ดึงออกมาได้ไม่หมด คลิปนี้เราเลยจะพาไป X-Ray ดูว่ามีเศษกระดูกหลงเหลืออีกกี่ชิ้นค่ะ อันดับแรกเราจะต้องมัดขาช้างให้แน่นเลยนะคะ เพราะว่าเวลายิงรังสีขาช้างจะต้องอยู่นิ่ง พี่ควานก็ใส่ชุดตะกั่วป้องกันรังสีก่อนเลยนะคะ ขอประทานโทษด้วยชุดอาจจะแบ๊วไปหน่อย โดยพี่ควานจะต้องเอาแผ่น X-Ray ที่ห่อด้วยถุงแดง วางไว้ฝั่งด้านในของขาช้าง แล้วหมอก็ยิงรังสีไปที่ขาช้างค่ะ มาถึงขั้นตอนการอ่านผลกันแล้ว หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็ใส่แผ่นลงไปเลยนะคะ ระหว่างรอเครื่องอ่านหมอก็เต้นคลายเครียดสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเห็นฟิล์ม X-Ray ถึงกับเครียดเลยค่ะ เจอเศษกระดูกชิ้นใหญ่อยู่ด้านใน ซึ่งน่าจะเป็นเศษกระดูกที่ติดเชื้อและเน่าแล้ว หมอจะต้องนำกระดูกที่เน่าอยู่ด้านในออกมาให้หมด เพื่อป้องกันการติดเชื้อลุกลามค่ะ ก่อนจะทำภารกิจหมอก็ขอเพิ่มพลังด้วยไข่ต้มสักหนึ่งฟองนะคะ
Okay.
เพราะมีแววว่าอาจจะต้องใช้แรง ก่อนจะทำแผลหมอจะให้ยาลดปวดลดอักเสบก่อนนะคะ ควานก็ save ความปลอดภัยให้หมอเต็มที่ค่ะ และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หมอโดนเศษกระดูกของช้างที่อยู่ด้านในบาดนิ้วค่ะ เพราะว่ากระดูกที่แตกแล้วมีความคมมาก หมอก็เลยผลัดมือให้พี่ผู้ช่วยมาช่วยดึงกระดูกออกให้ค่ะ ฉากนี้อาจจะเสียวนิดนึงนะคะ แต่ในที่สุดก็สามารถดึงกระดูกชิ้นโตออกมาได้
และนี่คือเศษกระดูกที่หลุดออกมาค่ะ เมื่อหมอทำแผลที่โดนกระดูกบาดที่นิ้วตัวเองเรียบร้อยแล้ว มาล้วงตรวจสอบอีกรอบค่ะ และก็พบว่ายังมีเศษกระดูกอีกชิ้นนึงเล็กๆหลงเหลืออยู่ ก็เลยได้ทำการดึงออกมาเรียบร้อย ถามว่าช้างเจ็บไหมบอกเลยว่าเจ็บค่ะ หมอก็เลยต้องให้ยาลดปวดก่อนที่จะทำแผลทุกครั้ง แต่ถ้าเราไม่ดึงกระดูกที่ติดเชื้อออกมา ช้างอาจจะติดเชื้อลุกลาม และอาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการล้างแผลให้สะอาดนะคะ นอกจากนั้นยังมีการให้ยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยค่ะสำหรับเคสนี้เป็นเคส
Okay.
admit ที่ต้องรักษาต่อเนื่องนะคะ ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลายาวนาน สองถึงสาม เดือน และต้องมีการตรวจดูเรื่อยๆ ว่ามีการลุกลามไปกระดูกชิ้นอื่นหรือเปล่า อาการน้องช้างจะเป็นยังไงต่อนั้นติดตาม อี พี ต่อไปค่ะ